สวัสดีครับ เพื่อนรุ่นเก่าและกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยทางใจสำหรับพวกเราวัยที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนตกผลึก วันนี้ผมนั่งลงตรงนี้ด้วยความตั้งใจ อยากจะชวนคุยเรื่องที่ดูเหมือนเรียบง่าย แต่กลับกัดกินหัวใจคนวัยเรามากที่สุด นั่นคือเรื่องของเวลาและความเสียดายครับ เคยไหมครับ ที่ตื่นขึ้นมาตอนเช้า มองเงาสะท้อนในกระจก เห็นริ้วรอยที่หางตา แล้วจู่ๆก็มีความคิดแวบเข้ามาว่า ครึ่งชีวิตที่ผ่านมาเราทำอะไรลงไปบ้าง หรือบางทีอาจจะหนักกว่านั้น คือคำถามที่ว่า แล้วเวลาที่เหลืออยู่ เราจะใช้มันยังไงให้คุ้มค่าที่สุด โดยไม่ต้องมานั่งเสียดายทีหลัง คุณเชื่อไหมครับว่า ในห้องทำงานของผม เรื่องที่คนวัย ห้าสิบ หกสิบบ่นให้ฟังบ่อยที่สุด ไม่ใช่เรื่องลูกหลานไม่มาหา ไม่ใช่เรื่องปวดหลังปวดเข่า แต่เป็นความรู้สึกโหวงโหวงในอก เหมือนเราวิ่งไล่ตามความสำเร็จ ตามหาความมั่นคงมาทั้งชีวิต แต่พอได้มาจับไว้ในมือจริง ๆ กลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่คำตอบทั้งหมด หรือบางคนหนักกว่านั้นคือรู้สึกว่าตัวเองเลือกเส้นทางผิดมาตลอด และคิดว่ามันสายเกินไปแล้วที่จะแก้ไข ความรู้สึกนี้แหละครับ ที่ทางจิตวิทยาเรามองว่ามันคือสัญญาณเตือนภัย ไม่ใช่สัญญาณว่าชีวิตคุณพังนะครับ แต่มันคือสัญญาณเตือนให้ตื่น ลองจินตนาการดูสิครับ ว่าเราแบกเป้ใบใหญ่ขึ้นเขามาตลอด ห้าสิบ ปี ในเป้นั้นเต็มไปด้วยความคาดหวังของพ่อแม่ หน้าที่การงานที่สังคมบอกว่าดี หรือภาระที่เราคิดว่าต้องแบก พอถึงจุดชมวิวตรงนี้ เราเริ่มเหนื่อย เราเริ่มหนัก และเราเริ่มสงสัยว่า หินก้อนไหนในกระเป๋าบ้าง ที่เราควรจะโยนทิ้งไป และของชิ้นไหนบ้างที่เราลืมหยิบใส่กระเป๋ามาตั้งแต่ตีนเขา ความเจ็บปวดทางใจที่เกิดขึ้น มันไม่ได้เกิดจากความแก่ชรานะครับ แต่มันเกิดจากช่องว่าง ระหว่างตัวตนที่เราเป็นอยู่จริง กับตัวตนที่เราเคยฝันอยากจะเป็น ถ้าเรามองผ่านเลนส์ของจิตวิทยา ความเสียดายพวกนี้มันทำงานเหมือนสนิมครับ มันกัดกร่อนความสุขในปัจจุบันของเราไปทีละนิด เรามัวแต่มองย้อนกลับไปในอดีต แก้ไขสิ่งที่ผ่านไปแล้วไม่ได้ หรือไม่ก็กังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง จนลืมไปเลยว่า ลมหายใจที่มีค่าที่สุด คือลมหายใจ เดี๋ยวนี้ วินาทีนี้ แต่คำถามสำคัญคือ เราจะหยุดวงจรความเสียดายนี้ได้อย่างไร เราจะเปลี่ยนความรู้สึกผิดในอดีต ให้กลายเป็นพลังในการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างสง่างามได้อย่างไร วันนี้ผมไม่ได้มาเพื่อปลอบใจคุณว่าไม่เป็นไร แต่ผมมีเครื่องมือทางความคิด ห้า ข้อ ที่จะช่วยให้คุณผ่าตัดเอาต่อมเสียดายออกไป แล้วใส่เลนส์แห่งความเข้าใจเข้าไปแทน คุณพร้อมที่จะวางเป้หนักๆใบนั้นลง แล้วมาจัดกระเป๋ากันใหม่สำหรับการเดินทางช่วงครึ่งหลังของชีวิตหรือยังครับ
เมื่อเราตัดสินใจจะวางเป้ลงแล้ว สิ่งแรกที่เรามักจะเจอเมื่อเปิดกระเป๋าดูไม่ใช่สิ่งของครับ แต่เป็นเงาของตัวเราเองในอดีต นี่นำไปสู่เคล็ดลับข้อที่หนึ่งที่สำคัญที่สุดคือการเลิกขอโทษตัวเองในอดีต และโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบครับ ฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมครับ แต่ในทางปฏิบัติ นี่คือก้อนหินที่หนักที่สุดที่เราแบกไว้ หลายคนยังคงวนเวียนอยู่กับคำว่ารู้งี้ รู้งี้ตอนนั้นน่าจะเรียนดนตรีแทนที่จะเรียนบัญชี รู้งี้ตอนนั้นน่าจะกล้าจีบคนนั้น รู้งี้ตอนนั้นน่าจะซื้อที่ดินแปลงนั้นเก็บไว้ คำว่ารู้งี้ มันคือยาพิษขนานเอกที่ทำให้วัย ห้าสิบ บวกอย่างเราไม่มีความสุขครับ ในทางจิตวิทยาเราเรียกภาวะนี้ว่า การติดอยู่ในกับดักของตัวตนในอุดมคติที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง เราเอาความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ของตัวเราในวัย ห้าสิบ ไปตัดสินการกระทำของเด็กหนุ่มสาววัย ยี่สิบ ที่เราเคยเป็น มันไม่ยุติธรรมเลยครับ ลองคิดดูสิครับ เด็กคนนั้นในอดีต เขาทำดีที่สุดแล้วด้วยทรัพยากร ด้วยความรู้ และด้วยวุฒิภาวะที่เขามีในตอนนั้น เขาเลือกทางเดินนั้นเพื่อปกป้องคุณ เพื่อให้คุณรอดมาจนถึงวันนี้ การที่คุณมานั่งตำหนิเขาในวันนี้ มันเหมือนคุณกำลังดุด่าคนที่พยายามช่วยชีวิตคุณไว้ ผมเคยมีเคสหนึ่ง เป็นผู้บริหารระดับสูง เกษียณมาด้วยความรู้สึกว่างเปล่า แกบอกผมว่าแกเกลียดงานที่ทำมาตลอด สามสิบ ปี แกเสียดายเวลาที่ไม่ได้เป็นจิตรกรตามฝัน ผมชวนแกคุยจนแกตกผลึกได้ว่า ถ้าแกไม่ทำงานหนักในวันนั้น แกคงไม่มีเงินทุนมารักษาภรรยาที่ป่วยหนักจนหายดี การเลือกเป็นผู้บริหารไม่ใช่ความผิดพลาด แต่มันคือการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ พอแกมองเห็นมุมนี้ ความเกลียดตัวเองหายไปเลยครับ เหลือแต่ความขอบคุณต่อตัวเองในอดีต นี่แหละครับ คือพลังของการเปลี่ยนมุมมอง ดังนั้น เคล็ดลับข้อแรกคือการเจรจาสงบศึกกับตัวเองครับ ให้ลองเขียนจดหมายหาตัวเองในวัยหนุ่มสาว บอกเขาว่า ขอบคุณนะ ที่เหนื่อยยากมาเพื่อฉัน ฉันรับไม้ต่อจากเธอแล้ว และฉันให้อภัยในทุกความผิดพลาดที่เธอคิดว่าเธอทำ พอเราปลดล็อกตรงนี้ได้ ใจคุณจะเบาลงมหาศาล พื้นที่ในใจที่เคยเต็มไปด้วยความเสียดาย จะว่างลงเพื่อรับความสุขใหม่ทันที แล้วความสุขนั้นจะมาจากไหนล่ะครับ มันมักจะมาจากคนรอบข้าง แต่ไม่ใช่ทุกคนรอบข้างจะเป็นความสุขจริงไหมครับ
พอใจเราเบาขึ้นจากการให้อภัยตัวเองแล้ว เราก็ต้องหันมามองสิ่งแวดล้อมรอบตัวบ้างครับนำไปสู่เคล็ดลับข้อที่ สอง นั่นคือ ศิลปะแห่งการตัดแต่งกิ่งก้านความสัมพันธ์ เปรียบชีวิตเราเหมือนต้นไม้ใหญ่ครับ ช่วงวัยหนุ่มสาวคือช่วงที่เราแผ่กิ่งก้านสาขา เรารับเพื่อนฝูงมากมายเข้ามาในชีวิต ยิ่งเยอะยิ่งดี ยิ่งกว้างขวางยิ่งรู้สึกมั่นคง แต่พอมาถึงวัยนี้ ต้นไม้ต้องการสารอาหารไปเลี้ยงแก่นและผล ไม่ใช่ใบที่แห้งเหี่ยวหรือกาฝากอีกต่อไป การมีเพื่อนเยอะไม่ได้แปลว่ามีความสุขเสมอไปครับ โดยเฉพาะเพื่อนที่เจอกันที่ไรก็เอาแต่เรื่องลบๆมาเทใส่ หรือเพื่อนที่คอยแต่จะเปรียบเทียบแข่งขันอวดความสำเร็จของลูกหลาน การตัดคนออกจากชีวิตฟังดูใจร้ายใช่ไหมครับสำหรับคนวัยเราที่ถูกสอนมาให้รักษาน้ำใจคน แต่นี่คือความจริงทางจิตวิทยาครับ พลังงานใจของเรามีจำกัด เหมือนแบตเตอรี่ที่เริ่มเสื่อมตามการใช้งาน ถ้าเราเอาพลังงานที่มีค่าไปใช้รองรับอารมณ์ของคนที่เป็นมลพิษทางใจ เราจะเหลือพลังงานไว้ให้คนที่เรารักจริง ๆ หรือแม้แต่ให้ตัวเราเองได้ยังไงครับ การตัดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเดินไปชี้หน้าด่าแล้วเลิกคบนะครับ แต่มันคือการลดระดับความสำคัญ และถอยห่างอย่างมีมารยาท ลองสำรวจดูครับ ในสมุดโทรศัพท์ หรือในไลน์ของคุณ มีใครบ้างที่คุยด้วยแล้วรู้สึกเหนื่อย มีใครบ้างที่ทักมาทีไร ใจเราตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม อนุญาตให้ตัวเองถอยออกมาครับ เรียนรู้ที่จะปฏิเสธนัดสังสรรค์ที่เราไม่อยากไป เลิกตอบข้อความที่ทำให้เราไม่สบายใจทันที เราต้องกล้าที่จะเลือกคุณภาพมากกว่าปริมาณ เหลือเพื่อนสนิทแค่สองสามคนที่คุยกันได้ทุกเรื่อง ที่นั่งเงียบๆด้วยกันโดยไม่อึดอัด ยังดีกว่ามีเพื่อนร้อยคนที่ใส่หน้ากากเข้าหากัน การทำแบบนี้ไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่เป็นการเคารพตัวเองครับ เมื่อเราล้อมรอบตัวเองด้วยกัลยาณมิตร สภาพจิตใจเราจะเปลี่ยนไป เราจะได้รับพลังงานบวก การพูดคุยจะเป็นการแลกเปลี่ยนปัญญา ไม่ใช่การนินทาว่าร้าย และเชื่อไหมครับว่า เมื่อเรากล้าที่จะคัดกรองคน เราจะเริ่มมีเวลาเหลือเฟือ เวลาที่เราเคยบ่นว่าไม่มีนั่นแหละครับ มันจะโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ เมื่อเราเลิกเอาเวลาไปทิ้งกับคนที่ไม่ใช่ แล้วเวลาที่ได้คืนมานี้ เราจะเอาไปทำอะไรดีครับ แน่นอนว่าเราต้องเอามาสร้างเกราะป้องกันให้ใจเราแข็งแกร่งขึ้นไปอีก เมื่อเราจัดระเบียบคนรอบข้างได้แล้ว สิ่งต่อไปที่ต้องจัดการคือ ความคาดหวังของคนอื่นที่มีต่อเวลาของเราครับ เคล็ดลับข้อที่ สาม นี้ ผมขอมอบให้แด่ทุกคนที่เคยเป็นผู้ให้มาตลอดชีวิต นั่นคือ จงฝึกพูดคำว่า ไม่ ให้เป็นประโยคบอกรักตัวเองครับ วัย ห้าสิบ บวก คือวัยที่หลายคนกลายเป็นเดอะแบกของครอบครัวและสังคม แบกความรับผิดชอบ แบกหน้าตา แบกภาระงานสมาคม หรือแม้แต่แบกหลาน ทั้งที่ใจจริงอยากพักผ่อน แต่ปากกลับตอบตกลงไปโดยอัตโนมัติ เพราะความเกรงใจ หรือกลัวว่าจะดูไม่ดีในสายตาคนอื่น ในทางจิตวิทยาเราเรียกพฤติกรรมนี้ว่า people pleaser หรือคนที่เสพติดการเอาใจคนอื่น ซึ่งในวัยหนุ่มสาวเราทำเพื่อการยอมรับ เพื่อความก้าวหน้า แต่ในวัยนี้การทำแบบนั้นคือการขโมยเวลาของตัวเองครับ คุณต้องตระหนักความจริงข้อหนึ่งให้ได้ก่อนว่า เวลาของคุณตอนนี้มีราคาแพงกว่าตอนอายุ ยี่สิบ หลายล้านเท่า เพราะสินค้าชิ้นนี้มีจำนวนจำกัด และหาซื้อเพิ่มไม่ได้ การที่คุณตอบตกลงไปช่วยงานบุญที่คุณไม่ได้ศรัทธา หรือรับปากจะทำธุระให้ญาติห่างๆ ทั้งที่คุณปวดหลัง มันคือการจ่ายด้วยเวลาพักผ่อนที่มีค่าของคุณ การพูดคำว่าไม่อย่างมีศิลปะ จึงเป็นทักษะที่จำเป็นมากสำหรับผู้สูงวัยที่ชาญฉลาด ไม่ต้องอ้างเหตุผลยืดยาว ไม่ต้องโกหกว่าป่วย แค่บอกอย่างจริงใจและนุ่มนวลว่า ช่วงนี้ผมขอพักผ่อนครับ หรือเรื่องนี้ป้าไม่สะดวกจริงๆจ้ะ การปฏิเสธไม่ได้แปลว่าเราแล้งน้ำใจ แต่มันคือการขีดเส้นขอบเขต boundary ให้คนอื่นรู้ว่าพื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของเรา คนที่รักและเคารพเราจริง เขาจะเข้าใจและไม่โกรธครับ ส่วนคนที่โกรธ นั่นก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่า เขาเข้ามาเพื่อกอบโกยจากเราเท่านั้น ย้อนกลับไปดูข้อ สอง เรื่องการคัดคนได้เลย จำไว้นะครับ ทุกครั้งที่คุณพูดว่าไม่กับสิ่งที่คุณไม่อยากทำ คุณกำลังพูดว่าใช่ให้กับสุขภาพจิตของคุณ ให้กับความสุขเล็กๆ น้อยๆ ของคุณ และเมื่อคุณเริ่มทวงคืนอำนาจในการควบคุมเวลาของคุณกลับมาได้ คุณจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความอิสระที่แท้จริง ความอิสระที่จะนำพาเรากลับมาสู่บ้านหลังแรก และหลังเดียวที่เราอาศัยอยู่มาตั้งแต่เกิด แต่กลับถูกละเลยมากที่สุด นั่นก็คือร่างกายของเราเองครับ
ทีนี้เมื่อเรามีเวลา มีอิสระ และไม่มีคนเป็นพิษมากวนใจแล้ว เรามักจะเจอกับความท้าทายใหม่ นั่นคือเสียงบ่นจากร่างกาย เคล็ดลับข้อที่ สี่ คือ การกลับมาเป็นเพื่อนสนิทกับร่างกายตัวเองอีกครั้ง หลายคนพออายุมากขึ้น เริ่มมองร่างกายเป็นภาระ เริ่มโกรธที่ตาเริ่มฝ้าฟาง เริ่มหงุดหงิดที่เข่าเริ่มก๊อบแก๊บ เราเริ่มปฏิบัติกับร่างกายเหมือนเครื่องจักรที่กำลังพัง รอวันซ่อม หรือรอวันทิ้ง แต่ในมุมมองจิตวิทยา ร่างกายกับจิตใจมันคือเรื่องเดียวกันครับ ถ้าคุณเกลียดร่างกาย จิตใจคุณไม่มีทางสงบสุขได้
แทนที่จะมองความเสื่อมถอยเป็นศัตรู ลองเปลี่ยนมามองมันเป็นภาษาที่ร่างกายพยายามสื่อสารกับเราดูไหมครับ อาการปวดหลังอาจจะกำลังบอกว่า เจ้านายครับ นั่งนานไปแล้วนะ ลุกไปดูนกดูไม้หน่อยเถอะ อาการนอนไม่หลับอาจจะกำลังบอกว่า วันนี้เจอเรื่องเครียดมาเยอะนะ ผ่อนคลายหน่อยสิ การออกกำลังกายในวัยนี้ไม่ใช่เพื่อหุ่นดีไปอวดใคร หรือเพื่อจะกลับไปเป็นหนุ่มสาว แต่เพื่อคารวะ ยานพาหนะที่พาเราเดินทางมาไกลขนาดนี้ เทคนิคทางจิตวิทยาที่เรียกว่า การรับรู้ผ่านร่างกายมีประโยชน์มากครับ ลองฝึกง่ายๆในชีวิตประจำวัน เวลาอาบน้ำให้รู้สึกถึงสัมผัสของน้ำที่โดนผิวจริงๆ เวลาทานข้าวให้เคี้ยวช้าๆ รับรสชาติจริงๆ โดยไม่ดูทีวีหรือเล่นมือถือไปด้วย การกลับมาอยู่กับความรู้สึกทางกายณขณะปัจจุบัน จะช่วยดึงจิตที่ฟุ้งซ่านเรื่องอดีตและอนาคต ให้กลับมาอยู่ที่ตรงนี้ และที่สำคัญมันช่วยลดความกังวลเรื่องความตายได้ด้วยครับ เพราะเมื่อเราเข้าใจธรรมชาติของร่างกาย ยอมรับการเปลี่ยนแปลงของมันด้วยความเมตตา เราจะเลิกฝืนสังขาร แต่จะดูแลประคับประคองกันไปเหมือนเพื่อนตาย เมื่อเราเลิกสู้กับร่างกาย ความเครียดสะสมจะลดลงฮวบฮาบเลยครับ แล้วคุณจะพบว่า ร่างกายวัย ห้าสิบ บวกร่างนี้แหละ ยังมีความสามารถที่จะมอบความสุขให้เราได้อีกมหาศาล ทั้งรสสัมผัสที่ละมุนขึ้น สายตาที่มองโลกได้กว้างขึ้น แม้ต้องใส่แว่นก็ตาม และเมื่อกายใจเริ่มประสานเป็นหนึ่งเดียว เราก็พร้อมแล้วครับสำหรับเคล็ดลับข้อสุดท้ายที่จะเปลี่ยนทุกวินาทีต่อจากนี้ให้กลายเป็นทองคำ
เดินทางมาถึงเคล็ดลับข้อที่ ห้า ข้อสุดท้ายที่จะเป็นกุญแจล็อกความสุขให้อยู่กับเราถาวร นั่นคือการมองเห็นความงดงามในความธรรมดา คนวัยเรามักติดนิสัย รอความสุขก้อนใหญ่ รอให้ลูกรับปริญญา รอให้ปลดหนี้หมด รอให้ได้เงินก้อนจากการเกษียณ ถึงจะอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข แต่ความจริงคือ ความสุขก้อนใหญ่พวกนั้นมันมาแล้วก็ไป เหมือนพลุที่จุดแล้วก็ดับ แต่ความสุขก้อนจิ๋วๆที่เกิดขึ้นระหว่างวันต่างหากที่หล่อเลี้ยงชีวิตเราได้จริง คุณลองสังเกตไหมครับ วันที่เรามีความสุขที่สุดในอดีต มักไม่ใช่วันที่เราได้รับรางวัลใหญ่โตอะไร แต่เป็นวันที่เราได้หัวเราะจนท้องแข็งกับเพื่อน เป็นเช้าที่อากาศดีจนเราอยากสูดหายใจลึกๆ เป็นมื้อเย็นที่กับข้าวธรรมดาแต่อร่อยถูกปากอย่างประหลาด
เคล็ดลับคือการขยายความรู้สึกในวินาทีเล็กๆ เหล่านี้ให้ชัดขึ้น เมื่อคุณจิบกาแฟตอนเช้า อย่าแค่กินกันง่วง แต่ให้ดื่มด่ำกับกลิ่นหอม กับความอุ่นที่มือสัมผัสแก้ว นี่คือการฝึกสติแบบธรรมชาติที่ไม่ต้องนั่งหลับตาเลยครับ จิตวิทยาบอกเราว่า ความกังวลมักจะอาศัยอยู่ในอนาคต และความเศร้ามักจะอาศัยอยู่ในอดีต มีแต่ปัจจุบันเท่านั้นที่เป็นที่อยู่ของความสงบ การฝึกมองหาเรื่องดีๆ สาม เรื่องในแต่ละวัน ไม่ต้องเรื่องใหญ่ครับ แค่เห็นดอกไม้บานริมรั้ว หรือได้ฟังเพลงเก่าที่ชอบทางวิทยุ ก็ถือเป็นเรื่องดีแล้ว การสะสมแต้มความสุขเล็กๆ แบบนี้ มันจะไปเปลี่ยนโครงสร้างสมองของเรา ให้มองเห็นโลกในแง่บวกโดยอัตโนมัติทำให้เราเลิกถามว่าเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ แต่จะเปลี่ยนเป็นรู้สึกว่าวินาทีนี้ช่างดีเหลือเกิน และเมื่อเราทำได้ครบทั้ง ห้า ข้อ ตั้งแต่เลิกโทษตัวเอง คัดกรองคน ปฏิเสธให้เป็น รักร่างกาย และเห็นความงามในปัจจุบัน คุณจะเริ่มเห็นภาพรวมของชีวิตเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เหมือนจิ๊กซอว์ที่กระจัดกระจาย ถูกต่อจนเกือบครบภาพ มันไม่ใช่ภาพของความถดถอย แต่มันคือภาพของงานศิลปะชิ้นเอกที่เราบรรจงสร้างมากับมือ
เมื่อเราเดินตามเคล็ดลับทั้ง ห้า ข้อมาอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เกิดขึ้นในใจลึกๆของเรา จะไม่ใช่แค่ความโล่งใจธรรมดาครับ แต่มันคือสภาวะที่จิตวิทยาเรียกว่า self actualization หรือการตระหนักรู้ในศักยภาพสูงสุดของตัวเองในเวอร์ชั่นวัยเก๋า เราจะเริ่มมองเห็นว่า ทุกรอยแผลเป็นในชีวิต ทุกความล้มเหลว ทุกน้ำตาที่เสียไป มันคือตะกอนชีวิตที่ตกผลึกกลายเป็นปัญญา เราจะเลิกมองตัวเองว่าเป็นคนแก่ที่รอวันร่วงโรย แต่เป็นผู้ผ่านโลกที่มีเรื่องราวอันทรงคุณค่า มุมมองต่อเวลาของคุณจะเปลี่ยนไปอย่างถาวรครับ จากเดิมที่เราเคยมองเวลาเป็นเหมือนทรายในนาฬิกาทรายที่ร่วงหล่นหายไปเรื่อยๆ น่าใจหาย เราจะเริ่มมองเวลาเป็นเหมือนผืนผ้าใบ ที่เรามีสิทธิ์จะระบายสีอะไรลงไปก็ได้ในตอนนี้ เราจะไม่เสียดายเวลาที่ผ่านไปแล้ว เพราะเรารู้แล้วว่า ถ้าไม่มีอดีตวันนั้น ก็ไม่มีเราที่เข้มแข็งในวันนี้ และเราจะไม่กลัวเวลาที่กำลังจะหมดไป เพราะเรารู้วิธีที่จะตักตวงความสุขจากทุกวินาทีที่เหลืออยู่ นี่คือช่วงเวลาแห่งการกลั่นชีวิตครับ เหมือนการกลั่นสุราชั้นดี หรือการเคี่ยวน้ำซุป เราไม่ได้ต้องการปริมาณน้ำเยอะๆอีกแล้ว เราต้องการแค่หัวกะทิ แค่แก่นแท้
ความสัมพันธ์ต้องเป็นของแท้ กิจกรรมที่ทำต้องเป็นสิ่งที่รักจริงๆ คำพูดที่พูดออกไปต้องเป็นความจริงและเป็นประโยชน์ นี่คือสิทธิพิเศษของวัยเรานะครับ วัยหนุ่มสาวเขาอาจจะต้องลองผิดลองถูก ต้องสะสมปริมาณ แต่เราคือวัยแห่งคุณภาพ เรามีสิทธิ์เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองได้อย่างเต็มภาคภูมิ โดยไม่ต้องรู้สึกผิด การมีชีวิตอยู่ในช่วงวัยนี้ จึงไม่ใช่การนับถอยหลังสู่จุดจบ แต่การนับคะแนนโบนัสที่ได้มาครับ ทุกเช้าที่ตื่นมาคือกำไร ทุกยิ้มที่ส่งให้กันคือโบนัส ใจที่เก๋าและแกร่งจะไม่หวั่นไหวกับคลื่นลมแห่งความเปลี่ยนแปลง เพราะเราคือคนที่สร้างเรือและบังคับหางเสือมาด้วยตัวเอง ผ่านพายุมานับไม่ถ้วน แค่คลื่นลูกสุดท้ายที่จะพาเราเข้าฝั่ง ทำไมเราจะจัดการกับมันไม่ได้ จริงไหมครับ
เราเดินทางกันมาถึงบทสรุปของการเดินทางทางใจในครั้งนี้แล้วนะครับ จากความรู้สึกเสียดายเวลาในตอนแรก เราได้ร่วมกันรื้อถอนกับดักความคิด ถอดเป้ที่หนักอึ้ง วางอดีตลง และจัดระเบียบปัจจุบันใหม่ ทั้ง ห้า เคล็ดลับ ตั้งแต่การโอบกอดความไม่สมบูรณ์แบบ การคัดกรองความสัมพันธ์ การสร้างขอบเขตด้วยการปฏิเสธ การกลับมาดูแลใจผ่านกาย และการดื่มด่ำกับความสุขเล็กน้อย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ทฤษฎีในตำรา แต่คือวิถีปฏิบัติที่จะทำให้เราเป็นผู้สูงวัยที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง จำไว้นะครับว่า ความเสียดายเกิดขึ้นเมื่อเราเอาตัวเองไปผูกไว้กับสิ่งที่ไม่ได้ทำ แต่ความสงบสุขเกิดขึ้นเมื่อเราชื่นชมสิ่งที่กำลังทำ ไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มต้นมีความสุข ต่อให้อายุ หกสิบ เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ ตราบใดที่ลมหายใจยังเข้าออก คุณยังมีสิทธิ์เต็มที่ที่จะออกแบบชีวิตในแบบที่คุณต้องการ อย่าให้ตัวเลขของอายุมาเป็นกรงขังจิตวิญญาณที่ยังหนุ่มสาวของคุณ ผมอยากจะฝากการบ้านชิ้นสุดท้ายให้ทุกท่านครับ เย็นวันนี้ลองหาที่นั่งสบายๆ มองท้องฟ้า แล้วถามตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้ฉันขอบคุณอะไรมากที่สุด คำตอบที่ผุดขึ้นมานั่นแหละครับ คือสมบัติล้ำค่าที่คุณมีอยู่จริง รักษามันไว้ให้ดี และใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างราชาในอาณาจักรของใจตัวเอง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางและรับฟังกันมาจนถึงตอนนี้ หวังว่าชุดคิดนี้จะเป็นเหมือนไม้เท้าที่แข็งแรง ช่วยพยุงใจท่านในวันที่อ่อนล้า และเป็นแสงตะเกียงในวันที่มืดมน นำไปปรับใช้ แชร์ให้เพื่อนร่วมวัยได้ฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ใจของคุณเก๋าและแกร่งในทุกวัน สวัสดีครับ